ชีวิตแต่งงานนั้นสำคัญคือต้องมีคุณภาพถ้าสามีภรรยานั้นมีสัมพันธ์ที่งดงามครอบครัวจะเจริญก้าวหน้าและความเจริญจะกระจายออกไปไกลทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุขสามีและภรรยาต้องยืนหยัดไปด้วยกันต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกายและความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทองภรรยาภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามีส่วนสามีควรที่จะเคารพภรรยาเสมอและต้องให้เกียรตินางสามีนั้นไม่ควรจะทำให้ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่นส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกันเขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดีเขาต้องคิดถึงภรรยาก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้งหน้าที่ของภรรยาคือรักสามีของนางเสมอรักครอบครัวของสามีมาเป็นดนุดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอและให้ความเคารพแขกเรือของสามีหากเจ้าสองคนเชื่อใจกันเมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคนก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกันพระองค์โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิดให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอนจงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิตพวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วยจงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบบตัวของเจ้าที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณเมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้วทุกการกระทำของเจ้าจะดีงามไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะการงานหรือทำกิจวัตรอะไรจงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุดหากเจ้าทำอาหารอย่าทำเหมือนเป็นงานแต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเองดูแลพ่อแม่ของสามีดูแลลูกๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้าด้วยจิตใจที่ดีอย่าเห็นแก่ตัวและอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้นแบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้าให้กับทุกๆคนด้วยจงอยูห่ห่างจากการพนันและของมึนเมาจง,งทำตัวให้สุภาพอ่อนโยนและเรียบง่ายเมื่อไรที่มีเวลาจงเฝ้าดูภิกษุและฝึกทำสมาธิไปด้วยมันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจจำไว้ว่าทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตามันคือเช้าวันใหม่อีกวันสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่คนเราน,นลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆคนเราควรจำไว้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ดอกไม้อากาศน้ำและท้องฟ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันเพราะงั้นเราควรควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัวและใช้ชีวิตของตัวเองและคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่างไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลยเราจะรู้สึกหงุดหงิดไหมหากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วเราก็เราเนะจะตายลงไหมหากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้งามในโลกนี้